สไนจักรวาลสุ่มแบกแชทโลกและโดนน้องๆในแชทโลกท้าดวลสไนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยน้องๆคิดว่าพี่จะกล้าลงไปแข่งกับน้องเขาหรือเปล่าครับและ
มาอัพใจส้ม
เด้งรัวๆครับ
คิดว่าน้องเขาเนี่ยจะชนะพี่ได้ไหมถ้าหากว่าพี่รับคำท้าในการแข่งสไนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทั้งแบกแชทโลกทั้งได้แข่งสไนจะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนจะเก็บ4กี่รอบกดไลค์กดติดตามและไปดูกันเลย
เด้งรัวไม่กลัว เนี่ยไปข้างบนตัวหนึ่ง อุ้ยสองตัวแล้ว โอ้ยมีเชน สวยพี่ อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
มาอัพใจส้ม
มีตัวมาซ้ายปะ
สวัสดีครับพี่ตัววีครับผม
โอ้ยพี่ตัวบีเฉยเลยเว้ย
เล่นสไนแข่งกับผมเปล่า
เอ้ยสไนแข่งผมเปล่าเฉย เอาอีกดอกไหมล่ะโผล่มา เดี๋ยวนะ เอ้า นึกว่าเพื่อน
First blood.
เลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเอาดิเด้งรัวๆครับ เด้งรัวๆฮะเด้งรัวๆฮะ เด้งรัวไม่กลัวใครฮะ
Double kill. Double kill.
กดไปเป็นกำลังใจให้หน่อย
เอ้ย ใครบอกจะแข่งสไนกับพี่วะมันไม่เห็นแข่งสักทีวะให้พี่เล่นอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะยังไงกันแน่เนี่ยถ้ามันปล่อยพี่ตายอีกนะปล่อยมันเล่นเองเลย
ว้าว
ปล่อยมันเล่นเองพี่ไม่แบกแล้วไอ้ตีนะ ไม่เป็นไรมาน้องมาหาพี่เอาหน้ามาใกล้พี่เปิดให้
รีบกดจะเร็วไหม
เอาละเอาละ
First blood.
เอาละ เอาละ
Double kill.
เอาละ
Triple kill.
เอาไปอีกหนึ่งรอบเลือดเด้งรัวๆกดได้แล้วชาร์จเลย บอกเลยว่า skill นี้โคตรดีเตะออกเลยอ่ะถ้าอยากจะเล่นด้วยสักหน่อย
โอ้ย
อ้าว
จะได้จักรวาล
โอ้โห ใจเย็นน้องใจเย็น
โอ้โหตึงว่ะยันนี่มา สวัสดีครับพี่
เอา
ที่ไป
เล่นไหมครับ ควายควายยันแม่โดนคุณเข้าเลย
โอ้ย เอาแล้วอ่ะ เอาละเอาละ
ก็ว่าตัวปลอม
ตัวยิงปลื้มตัวปลอมมัน
ตัวปลอมพลื้นี่
ตัววิ่ง กูเพิ่งไปได้
ตัวปลอมที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวที่ตะวัน มีตัววีด้วยว่ะ
ไหนมึงเลยได้รถอยู่มาเอากูตาม
ไม่กูไม่ได้ยกกูได้จังเหล็กโน่นตีช่องตีด้ามเนาะ
ตีสองตีสามนู่นเห็นไหม
บอก
นี่นะครับคนตึงเจ็ดแม่เราไปถ่ายวงว่าไปแกไป
ตัวปลอมตัวปลอมพี่ตัวปลอม
โอ้ยเจ็ดแม่ตัวปลอมแล้ว
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตัวปลอม
ด่าตัวปลอมมันมีตัววิ่ง
คนตายคนตายบ้านเดียวกันคนตายบ้านเดียวกันคนตายบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
จะแบกป้อม ไอ้ยาไม่ได้ไม่ได้เตือนต้องแบก ตัวตั้งเรื่องมันจะเป็นลง
พี่ตัวปลอมนี่
ไม่เชื่อ
ตรงกลาง ตัวปลอม
ไหนจะระวังคนนี้
สวยแน่ แม่แกลงแล้ว
First blood.
ไอ้เพื่อนคนตายกูบอกมึงเองเลย
ใจเย็นนี่น้องบ่าวใจเย็น
ไม่ใจอยู่ครับใจร้อนวันนี้
ครับผม เดี๋ยวไอ้ตาเลยคน
แบก ตาแหล่เราเก็บเลย
โอ้ย
โอ้ย
ไงวะ
โอ้ย
อันได้เป็นตัวจริง
นี่ ไม่คิดว่านะครับว่าจะได้เจอคนดัง โอ้ปลื้มมาอยู่โอเคโอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
โอ้ my
ยิงหัวได้ยังไงนี่
โอ้ย god
ผมว่าไม้ระเบิดละ
คนตายไหมนี่
มันแม่คนตายได้ดำเนียงมันนี่มึงบ้าเลยได้
คนใต้อะไรพี่คนกรุงเทพ
เร็วแล้วทำไมเร็วต้นเล่นทำไมเร็วว้าว
พี่อยู่กรุงเทพนี่น้อง
ว้าว
พี่ไม่ใช่คนใต้พี่คนกรุงเทพ
ไม่เชื่อ
คนกรุงเทพนี่น้องคนกรุงเทพ
คนกู
ไม่เชื่อ คนกลุ่มไปคนตายได้กันวะ
ไม่เชื่ออะไร
ไม่คนตายต้องแดงไง
เออพี่แหลงใต้ไม่เป็นนี่
ผมเป็นคนในมองนี่พี่อยู่สตูล
สตูล
อันเดินไล่รถอยู่ไหม
ว้ายตกใจ เปิดเลยรถอยู่ไหมอัน
ไม่นี่น้อง
เมย์ก็ได้ มันคนเดียวกันมาพัฒนาจักรยานนี่โอ้คนก้นกัน
จะไหนจักรยาน
ดาวนี่น้อง
อุ้ย
โอ้ my god มันจุบกันเร็วครับ
กลัวที่ไหนอะ
ว้าว
โอ้ my god
กลัวที่หลังก็มา
โอ้ยน้องมันยิงพี่
ว้าวโอ้ดูโลกจักรวาล
Blood.
น้องมันยิงพี่
จักรวาลก่อนมันจุบกันในจักรวาลก่อน
น้องมันยิงพี่นี่น้อง
กระป้องกระป้องกระป้องวีวอวีวอวีวอ
ชูพี่ชูพี่
ลงลง
วีวอ
สวยสวยน้องสวยสวย
อ่า อุ้ยอุ้ยจะได้จักรยานตายเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ววีวอตายแล้วอุ้ย
น้องใจเย็นๆน้องใจเย็น
อย่าเลยอย่าเลย
ชิปหอยแล้ว
ได้ไหนก็รุ้นมาเดียว ยิงว่าเลยพี่ป้องเชื่อว่าพี่ทำได้
นี่นะครับวันนี้โอ้มันปั่นง่ายอยู่ครับดูซอฟสักโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิ้นฟันมาแล้วแต่ว่าเอ้ยดูซอฟจะได้โอ้
Double kill.
my god
Double kill.
<laughs> อ้าวดี
ตีตัวยงครับผมเป็น FC ตัวยง
โอ้ย FC ตัวยงเลยเหรอน้อง
ใช่ครับ
ดีมากดีมาก พี่แบกเอง
ผมติดตามตั้งแต่รุ่นพ่อเต้าผมยังไม่เกิด
First blood.
ปล่อยโดนแล้วปล่อยโดนแล้วลง
เออได้เลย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 
ลงไปต่อได้ โอ้ my god ยิงได้ไงอ่ะ
โอ้ย
ยอดแม่ไม่อยากจะเชื่อสายตาแล้วอ่ะ
น้อยกด
ว้าว
โอเคเจอห้องสักที เปิดเลขอีกไหมเปิดเลขอีกก็ตอนนั่นแหละกดใจครบอะ กดใจครบพี่ก็เปิดเลขแค่นั้นแหละ
พี่ว่า พี่ว่าแต่พี่ชื่ออะไรอะผมจะได้
อ้าว ชื่ออ้นครับ
พี่โอนพี่โอน
พี่อ้นพี่อ้น
โอเค
เออจริงน้อง
พี่พี่โยนใช่ไหมพี่
มันนี่น้อง
คนแข่งข้างในกับผมเปล่า
มาดิน้องใครแข่งสไนกับพี่วะ มาดิ
เขา31เพชรบุรี
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย 31เพชรบุรีท้าแข่งสไนกับพี่วะน้องมา
ใจเย็น
เอามาแข่งกันเลยดีกว่า ดูกันว่า skill play ใครมันจะได้
ปืนอื่นไม่นับนะพี่ปืนอื่นไม่นับนะปืนอื่นไม่นับนะปืนอื่นไม่นับ
ปืนเดี๋ยวไม่นับได้น้อง
ศัตรูอยู่ใกล้ๆ
สไนนับเท่านั้น
โอ้โอ้
อ่าใช่ประมาณนั้นอย่างเดียว
โอ้ โอ้
ตัดไปน้อง
master elite elite master โอ้ no
โอ้ยน้องพี่โดนว่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
no
First blood.
แล้ว ใคร snipe ใครจะแข่ง
พี่ซื้อไหน
snipe กับพี่ซื้อ snipe มาเลยน้อง
พี่ ขอเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ผมขอปรับเสียง
เฮ้ย
พี่ซื้อไหนหน่อยซื้อไหนหน่อย
ปืนก่อน
เบอร์หนึ่งซื้อไหนหน่อย
เนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลยพี่ต่อให้กระบอกเดียวเลยเนี่ยเอาเนี้ยไปเนี่ยให้ไม้ซื้อให้เนี่ยเอา
ของอยู่นี่นะ
เอาต่อให้กระบอกเดียวเลย
ไปบ้างนะพี่ผมขอเบาเสียงก่อน
ได้ครับ
เสียงดังอยู่
ว้าว
พี่ช่วยยิงให้ผมหน่อย
ได้ครับน้อง
ตาย
First blood.
ตายแล้ว เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเอ้ยเบอร์สี่มาชุบหน่อย
ช่วยเพื่อนได้นะน้อง
น้องเล่นน้องเล่นมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยเบอร์หนึ่ง
ไม่มีวอลไม่มีวอลไม่มีแอล
ไม่มีวะไม่เป็นไร มาชุบหน่อย
อ่ะชุบแล้ว
ขอบคุณครับพี่
ไปไปน้องวิ่งไป
มีศัตรูอยู่ใกล้
ขอพันยาก่อน ทันไหมวะไม่ทัน แป๊บนึง โอ้ยเหี้ย เมื่อไหร่จะพันยาได้วะ
เอาแล้วพันยาไม่ได้ด้วยเอา
Double kill.
เนี่ยบัวตาย พันยาเด็กตายปุ๊บเลย
Triple kill.
วาย น้องยิงไปกี่คิวน้องสไนพี่ยิงไป3แล้วนะ
ขอของหน่อย
กระบอกเดียวนะกระบอกเดียวนะ
จังหวะนี้ฮะผมได้เจอในจักรวาลนะทุกคน
สิครับ
จะเป็นยังไงไปดู
อ้าวไอเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ได้เท่าไหร่แล้ว
ขอบคุณนะ
ศูนย์คิด damage 500
อ้าวน้อง เอาแล้วเอาแล้วแข่งสไนกับพี่น้อง
พี่เดี๋ยวผม พี่เดี๋ยวพี่เชิญผมเล่นด้วยได้ไหมอะพี่ผมอยากเล่นกับพี่ด้วย
เดี๋ยวพี่ระวังเจอผมเปิด panel นะพี่
เฮ้ยเปิดภายนอกเฉยเลยน้องพี่แบนเองนะจบเลยนะ แบนรหัสทิ้งไปเลยได้ไหม
อยากเล่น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 พี่ ระวังพี่
ดาว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ใจเย็น
พี่แบนรหัสเองเลยนะเองไปซื้อรหัสใหม่น้อง
พี่ พี่ถ้า3-1ครับจังหวะนี้จะในจักรวาล เจ็บจีไหมครับเนี่ย โอ้ยเจ็บจี
เฮ้ย เก็บหมดเลยน้อง
ตกใจนะว่าเจ็บจี
<laughs> ยัง
พี่เอาผมมาแล้วฟังพี่
ตกใจนะว่าเจ็บจีอะพี่
มีศัตรูอยู่ใกล้
เอาละเอาละ สรุปยังไงสไนพี่ยิงไป7 kill แล้วนะ
อุ้ยพี่
ยังไงจะแข่งยังไง
เอาดี เอาดีพี่
31เพชรบูรณ์จะแข่งกับพี่ไหม
ผมเป็นลูกศิษย์เลยพี่
ฮะ
เป็นลูกศิษย์เลย
อ๋อเป็นลูกศิษย์เลยอ๋อ
เป็นลูกศิษย์
ถ้าฝั่งเราแพ้อ่ะพี่ถ้าพี่ตายอ่ะ
เฮ้ยจะแพ้ได้ไงฝั่งเรา
แน่ใจเหรอพี่
คอยดูน้องคอยดู
พี่อ่ะพี่ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วนะพี่เดี๋ยวผมถ่ายรูปพี่
ได้ครับน้อง
พี่มายองข้างผมก่อนยนั่งยองข้างผมก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้น้องผมดู
น้องได้น้องอ่ะ
อ่ะ
ได้ยัง
โอเคนะ แป๊บนึงนะพี่
ครับผมครับ ได้ยังน้อง
โอเค
ได้ยังครับ
อ่ะโอเคได้ ได้แล้วพี่
อ๋อได้อ๋อได้อยู่แล้วโอเคโอเคโอเค
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อุ้ย นี่ก่อน พูด ผมลืมดูเลยว่ามันติดคอนเทนเนอร์
อ๋อติดคอนเทนเนอร์ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มีไอวอลไหมมาช่วยผมหน่อย
First blood.
น้องใครมีวอลชุบเพื่อนหน่อยน้อง
Double kill.
จะตายแล้ว
น้องเพื่อนจะตายแล้วน้อง
ลืม ไม่เป็นไรพี่ เนี่ยพี่ก็ชนะแล้ว
Triple kill.
no
ขอบคุณนะ
จนวงบีบไม่ทันแน่เลย
เอ้ยทันไหม สวยเลย
พี่เจ็บ
ครับผมเก็บสี่ครับเก็บสี่เก็บสี่
อุ้ยเอาดี
จริงน้องตึงเกิน
พี่บายบายครับพี่เดี๋ยวค่ะ
ครับผมเจอกันใหม่เจอกันใหม่น้องชาย